ระแคะเลยไม่เอาก็รอให้ศาลมีคำสั่ง ศาลมีคำสั่งมาแล้วว่าให้ชดใช้ชดเชยค่าเสียหายกับโจทก์ 20,000 วันนี้มึงก็เลยวางให้ทนายอินฟูโอนมาให้ 5,000 เป็นชื่อทนายอินฟูเพราะมึงเป็นคนล้มละลาย ไม่สามารถทำธุรกรรมการเงินได้ โอ้โหตายแล้ว โอ้ยล้มละลายอีกชีวิต ทุกวันนี้ก็ต้องใช้บัญชีม้าละมั้งกูดูทรงแล้ว หรือบัญชีวัวบัญชีหมูบัญชีหมากูดูทรงน่าใช้บัญชีม้า นะ โอนตังให้กับผู้เสียหายยังใช้บัญชีของทนายอินฟูนี่จริงไหมกูรู้จริงไหมนี่ นิทานนะนิทานนะ ไอ้สัตว์ พี่หนุ่ยสวัสดีครับกดไลค์แม่นะกดไลค์ไม่รู้ขึ้นชนกับช่องใครเนี่ย นะครับ มึงนี้จะตอบแหล่ได้รู้เลยสวัสดีครับพี่ท็อปสวัสดีครับ นิทานนะครับอินฟูแดกข้าวให้อร่อยเนี่ยแดกข้าวอร่อย ข้าวที่ขอทานเขามาแดกให้อร่อยนะเนี่ยนะไปขอทานเขามานะ ไอ้กดไปขอทานเขามาแดกให้อร่อยนะ พวกมึงนั่นน่ะนะ แบบนี้ก็ผ่อนไม่ได้สิถ้าล้มละลายมันจะไปผ่อนยังไงเขาเลยไม่ให้ผ่อนไงอิสระ อ๋อพี่โหระพาขึ้นอยู่บ่ อะ มันจะไปให้ผ่อนยังไง ทุกท่านมันล้มละลายอ่ะ ฮะ คือวันนี้มันจะทำเรื่อง ไหนสิครับ ทำสัญญายินยอมทำสัญญายอมจะชดเชยให้100,000 บาท กูมาละแคะไม่เอา จะไปเอาอะไรล้มละลายนะ ท่านเปายังพูดเลย คุณทำสัญญายินยอม100,000 บาทคุณจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขา ทุกวันนี้คุณก็ไม่มีเงินคุณล้มละลาย ถูกต้องไหม ท่านเปาบุญจิ้นพูดอย่างนี้จริงไหมตอบกูสิไอ้โกดไอ้แมงดาทะเล ฮะ มึงตอบกูหน่อยสิ ไอ้สัตว์เรื่องกำไร EM ก็ออกมาตอแหลกันพวกมึงโอ้โห ตอแหลกันได้โลนะตีนทีบหน้าทีแม่งแดกข้าวนะ แดกข้าวยังห่อทานเขาเลย และนี่มึงไปโกหกศาลไคฟงอีกว่า ลูกฟาร์มผมไม่สามารถติดกำไร EM ได้ครับเนื่องด้วยต้องนั่งเครื่อง นี่ไปโกหกอีกแล้ว ไอ้ปรากฏไอ้แมงดามันกลับกับรถอินฟู นั่งเครื่องตรงไหนครับนั่งเครื่องตรงไหนครับ ฮะ นั่งเครื่องตรงไหนครับ คือเรื่องของเรื่องที่มาวันนี้มีเงินมาแค่ 20,000 20,000มาถึงปุ๊บตีหม้อไปแล้ว 3,000 ตีหม้อไปแล้ว 3,000 นะครับ แล้วเงินมันจะพอได้ไง มึงพึงสั่งเวยไว้เลยว่าจะแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือพรบคอมมึงเตรียมเงินประกันตัว 40,000 40,000 ถึง 50,000 ถึง 80,000 ถึงแสนจำเอาไว้เลยมึงจำเอาไว้เลยไอ้กดมึงนี่แม่งโง่ไอ้สัตว์มิจฉาชีพไม่รู้ตัว ไอ้ที่มีเงินมา 20,000 ตีหม้อไปแล้ว 3,000 เหลืออีก 17,000 ค่าโรงแรมมี 2,000 อ่ะเหลืออีก 15,000 มึงจะไปพออะไรล่ะกูถามมึงหน่อยดิ ฮะ ไอ้ชิบหาย โกหกซ่านไข่ฟงแล้วที่สำคัญตอนนี้ กูมาละแคะดูดคลิปไปแล้ว กูมาละแคะดูดคลิปอีกแล้ว แล้วกูประกาศไปถึงมึงนะไอ้แมงดาทะเล ช่องกูเป็นช่อง YouTube ช่องกูเป็นช่อง YouTube ไม่มีใครมาห้ามกูได้ นะ ไม่มีใครมาห้ามกูได้ ถูกต้องไหมใครจะมาห้ามกูล่ะกูเป็นช่อง YouTube ขนาดไอ้คนส่งพระมาห้ามกูไม่ให้ได้ไอ้ดำกูยังห้ามกูไม่ได้เลยมึงเป็นใคร ฮะไอ้ปากฏ แล้วอย่าไปโยงหากูมานะแค่ว่ากูมานะแค่ส่งข้อมูลกูมีดวงจิตสัมผัส กูเห็นแววตามึงกูก็รู้แล้วมึงโกหก มึงตอแหล จริงไหม อ้าว มาอีกเรื่องหนึ่ง อีดำแซะในทาเรื่องนี้เกิดฝ่าไม่พอใจเมื่อวานผมว่าและเป็นอะไร นิทานนะนิทาน อีดำแซะไม่พอใจทนายอินฟูครับน้อยใจแล้วครับ ที่ทนายอินฟูในนิทานเรื่องนี้เมื่อวานนี้ไม่ไปศาลที่จังหวัดมุกดาโด ประเทศขมอย น้อยใจครับอีดำน้อยใจทนายอินฟูนะครับ ที่เมื่อวานทนายอินฟูไม่ไปนะครับแต่กลับมาคดีของไอ้กฎวันนี้ ซอแววจะเทกันอีกแล้วนะครับขอหัวใจ3ดวงครับ อีดำแซะน้อยใจทนายอินฟู ทำไมไม่มาคดีฉันส่งตัวแทนมาแต่ตัวเองกลับมาคดี มิจฉาชีพ อีดำแซะไม่พอใจทนายอินฟูตอนนี้ครับ กูว่าแล้วทำไมเมื่อวานอารมณ์เสียขับรถคอตกกลับมาไม่พอใจทนายอินฟูไอ้เวน เอาแต่ใจอีดำแซะเอาแต่ใจ มึงมันเอาแต่ใจอีเวน ตอนนี้ครับอีดำแซะเกิดอาการน้อยใจทนายอินฟูกับไอ้กดนะครับ ว่าทำไมคดีฉัน ที่ฟ้องน้องชายฉัน ทำไมคุณไม่มา คุณเลือกที่จะไปคดีปรากฏ มันหมายความว่ายังไงอินฟูตอบมาหน่อยจริงหรือไม่ใช่หรือไม่ ทำไมอินฟูเทดำแซะล่ะดำแซะมันก็น้อยใจนะ <laughs> ดำแซะน้อยใจ ทำไมทนายอินฟูของฉัน วันก่อนยังชมทนายอยู่เลย เมื่อวานโดนทนายเท วันก่อนยังออกมาชมทนายอยู่เลย ทนายของเรานะคะแต่ละคนเราก็ให้เกียรติกันนะคะทนายแต่ละคนก็นะครับแตกต่างกันไปแบ่งหน้าที่กันทำนะคะนะทนายอินฟูก็เป็นทนายที่ดีที่เก่งคดีหมิ่นนะคะ นะแล้วก็ทนายบักเกิบนะคะก็เก่งคดีอีกคดีหนึ่งนะคะ ส่วนทนายซอนะครับที่ทำคดีใหญ่ก็เก่งอีกคดีหนึ่งนะคะ ดำแซะนะครับดำแซะก็ให้เกียรติทนายทุกคนนะคะ ชมปุ๊บ ตกเช้าทนายอินฟูเทไอ้สัตว์ เมื่อวานขับรถคอตกกลับบ้านอีเวน จริงปะ ดำแซะ ออกมาชมทนายอินฟูหน่อยอีกสิ ไม่พอใจทนายอินฟูใช่ไหมที่ทนายอินฟูเทเมื่อวานนี้ นะกูมีจิตสัมผัส มึงรู้จักอาจารย์ทีปอบอาจารย์ทีปราบสัมภเวสีไหมรู้จักอาจารย์ทีไหม มึงรู้จักอาจารย์ทีไหม นี่กูมองแววตารู้เลยว่ามึงไม่พอใจทนายอินฟูที่ทนายอินฟูไม่ไปจังหวัดมุกโดโด ในประเทศโกโล จริงไหม ดำ อีแซะ มึงน้อยใจอินฟูได้ไงอินฟูเขารับงานเยอะ ทนายอินฟูรับงานทั้งสองฝั่ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ เมื่อก่อนก็เคยรับงานทนายของไอ้จ้อน ตอนนี้มารับงานทนายมึงฟ้องไอ้จ้อน <laughs> รวยมึงจะฟ้องใครใครจะฟ้องกันนะไม่แน่อนาคตกูจะใช้งานทนายอินฟูก็ได้นะฟ้องมึงเนี่ย ทนายอินฟูแม่งรับเละ จริงไหม ไม่แน่กูอาจจะใช้งานทนายอินฟูก็ได้ งานนี้ทนายอินฟูรวย ผมเข้าใจทนายอินฟูนะว่าทนายอินฟูเขาทำหน้าที่อาชีพของเขามันเป็นอาชีพทนายฟาร์มของเขา เข้าใจปะแต่มึงจะมาน้อยใจทนายอินฟูไม่ได้ ไอ้จัด อีแซะ แค่ทนายอินฟูไม่มาแค่นี้มึงน้อยใจท่าน เด็กท่านวะ น้อยใจเขา น้อยใจแล้ววันนี้มีอาการน้อยใจครับเปิดเพลงทั้งวันครับเปิดเพลงทั้งวันน้อยใจที่ทนายอินฟูไปโพที่ร้อยเกินครับ ไปโพที่ร้อยเกินครับ แต่ทำไมไม่มาคดีฉันคะ ฉันจ้างคุณนะคะ ทนายอินฟู ตอนคืนท่านยังชมคุณอยู่เลย ทำไมตอนเช้าคุณไม่มาคดีฉัน คุณกลับไปคดีไอ้ปากดคุณเห็นไอ้ปากดสำคัญกว่าฉันใช่ไหม ฉันอุตส่าห์ให้งานคน ทำไมคุณมาเทท่านคุณส่งใครมา คุณส่งใครมาห้าเรา ฮะเราไม่เอาคนนี้ เราจ้างคุณมาแล้วทำไมคุณมาเทเรา <laughs> นะ กูอยากเกิดมาเป็นทนายอินฟูชิบหายเลยรวย จริงๆงานละ 35,000 35,000 40,000 35,000 40,000ผมอยากเป็นทนายอินฟูจริงๆเลยรวยครับ รับงานสองฝั่งรับงานมึงจะทะเลาะกันมึงทะเลาะไป มึงจะทะเลาะกันมึงทะเลาะไปกูไม่สนใจกูรับงานอย่างเดียวเมื่อก่อนเป็นทนายให้กับไอ้จอน ตอนนี้มาฟ้องไอ้จอน นะ